ผลิตภัณฑ์ตัวแรกก็คือตัว Exo Exo จำเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับคนทุกคน ถ้าเราเข้าใจพื้นฐานของการเกิดโรคเราจะพบว่าอนุมูลอิสระนะครับหรือสารก่อมะเร็งเป็นสิ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เซลล์ในร่างกายของเราอ่อนแอลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตัว Exo ของเราเนี่ยสามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระหรือสารก่อมะเร็งได้ โดยที่ มันผลิตมาจากนะครับผลไม้ที่หายากถึงสิบเจ็ดชนิด มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับกว่าสองร้อยชนิด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่มภูมิต้านทานในร่างกายของเรา ชะลอการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ชะลอความชราได้ เพราะฉะนั้นหลายคนชอบมากเลย ทาน Exo ไปแล้วหน้าใสขึ้นหน้าผ่องขึ้น เวลาไปที่ไหนเพื่อนก็ทักเอ๊ะไปทำอะไรมา ช่วงนี้ทำไมเนี่ยหน้าเด้งขึ้นหน้าใสขึ้นฝ้ากระจางลง เป็นเพราะว่ามันชะลอความชราทำให้เซลล์ผิวหนังของเราเนี่ยนะครับทำงานมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น เม็ดสีต่างๆนะครับที่ทำให้หน้าเราหมองคล้ำเนี่ยนะครับทำงานได้ดีขึ้น ตัว Exo เป็นตัวที่สำคัญ เป็นเกราะป้องกันร่างกายจากการถูกทำลายด้วยอนุมูลอิสระ เพราะฉะนั้นมันเป็นคำตอบที่ดีมากๆอยู่แล้วสำหรับตัว Exo ว่าสามารถที่จะป้องกันอนุมูลอิสระที่เกิดจากอาหารการกินจากอาหารประเภทปิ้งย่างรมควันทอดที่มีโอกาสที่จะทำอันตรายต่อเซลล์ในร่างกายของเราจนนำไปสู่การเกิดโรคในภายหลัง นี่คือตัวแรกนะครับ
ค่ะ ชื่อกนกวรรณวงศักดานะคะ ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ เป็นเจ้าของกิจการร้านเสริมสวยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ประทับใจก็คือ Exo ค่ะ เพราะปกติแล้วเนี่ยพลอยเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้เป็นหนักมาก คือตื่นมาจะหายใจไม่ออกก็เป็นตอนนอนก็เป็นน้ำตาก็จะไหลต้องทานยา Actifed เนี่ยทุกวัน วันละสองเม็ดถึงสามเม็ด แต่หลังจากที่มากิน Exo เนี่ย มันยังไม่ได้หายเลย แต่ว่าอาการเนี่ยดีขึ้นไม่ต้องทานยาก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบพัชพรค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ที่ชอบคือ Exo ค่ะ เพราะตอนก่อนเป็น call center จะเจอกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ตัวโทรศัพท์เยอะมากทำให้เป็นไมเกรน แต่พอทาน Exo ไปได้สองเดือน ไมเกรนหายไปเลยค่ะ ขอบคุณ Exo ค่ะ
แพรธัญนันท์หัวพาชื่นค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ชอบก็คือ Exo ค่ะ เพราะว่าทำให้กินแล้วหน้าใสภายใน สิบ วันค่ะ บริเวณที่เป็นจุดด่างดำก็ค่อยๆจางลงค่ะ ขอบคุณ Exo ค่ะ
ชื่อนวพรนะคะ เป็นตัวแทนประกันชีวิตอยู่บริษัทหนึ่งนะคะ ก็ประสบการณ์ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ยคือโดยส่วนตัวประทับใจ Exo มากๆเลย เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีปัญหาสิวอักเสบเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ผมมันด้วย แต่หลังจากที่เจอเอเจลนะคะแล้วได้ทดลองผลิตภัณฑ์ Exo เนี่ย ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ เห็นผลชัดเจนเลยว่าสิวอักเสบเนี่ยหายไปหมดเลย แล้วก็อาการผมมันเนี่ยก็คือมันดีขึ้นเยอะมากนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนก็เริ่มมาทักแล้วก็ทำให้เรามีรายได้จากตรง
ครับผมสวัสดีครับผมศิลเมธรัตนสารติพงศ์นะครับก็ผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับ แล้วอ่าอดีตนะครับผมเป็นวิศวกรก่อสร้างอยู่ที่มีชื่อว่า Exo นะครับหลังจากที่ผมได้ทานผลิตภัณฑ์ Exo ตัวนี้เข้าไปนะครับ ทุกๆเช้าที่ผมตื่นมาผมกลับรู้สึกว่าผมรู้สึกปลอดโปร่ง นะครับแล้วก็รู้สึกสดชื่น นะครับแล้วก็อาการเจ็บคอที่เคยเป็นอยู่นะครับ มันทำให้ผมเนี่ย Amazing มากแล้วทำให้มันหายไปเลย
ชื่อสมเจตทองทานะครับ ก็ตอนนี้เป็นนักเรียนอยู่นะครับ ก็โซ่นะครับซองสีม่วงนะครับ ตัวนี้ก็คือผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมเป็นไซนัสนะครับเรื้อรังเนี่ยมาประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็คือทานยามาตลอด ทานยา ยาต้มนะครับยาเป็นยาจีนเนี่ยก็ทานมาตลอด แล้วก็ คือรู้สึกมันทรมานมากมันขมนะครับ แต่ก็ต้องทนทานไปเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยในอนาคตอาจจะต้องผ่าตัดโพรงจมูกนะครับ ก็คือผมมารู้จักกับตัวผลิตภัณฑ์ Exo เนี่ยได้เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ได้ทานเนี่ยติดต่อกันประมาณ ตอนแรกเนี่ยทานมาสองอาทิตย์แรกนะครับ ก็คือเห็นผลชัดเจนมากเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมีน้ำมูกไหลทุกวัน แล้วก็รู้สึกทรมานมากเพราะว่าหายใจไม่ค่อยออกทุกครั้งที่อากาศเปลี่ยนเนี่ยครับ คือผมจะมีเอฟเฟกต์มากๆนะครับ แล้วก็ร่างกายจะทรุดโทรมากๆ รู้สึกไม่อยากทำอะไร แต่สองอาทิตย์แรกเนี่ยคืออาการอย่างนั้นเริ่มหายไปนะครับ แล้วก็หลังนั้นทานติดต่อกันสองเดือนนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าไม่เป็นอีกเลย จนถึงวันนี้ผมก็ทานมาตลอด แล้วก็ ทุกครั้งที่มีอากาศเปลี่ยนก็ไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีเอฟเฟกต์กับตัวผมเลยครับ ก็คืออยากจะบอกเอ่อสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ไซนัสนะครับ Exo ช่วยท่านได้แน่นอนครับ
ชื่อวัชรเศรษฐ์พงทองนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ทำธุรกิจส่งออกรองเท้าไม้นะครับอยู่กรุงเทพนะครับสินค้าที่ผมประทับใจนะครับ คือตัว Exo ครับ คือด้วยงานที่ผมทำอยู่นะครับต้องผจญกับฝุ่นละอองนะครับ แล้วก็ทำงานหนักนอนดึกนะครับ ทำให้แบบว่าหน้ามีสิวมากขึ้นครับ สมัยก่อนเนี่ยคือผมก็เข้าคลินิกนะครับดูแลผิวหน้านะครับ ก็ทานยาสิวก็หายไปครับ แต่พอเลิกทานสิวก็กลับมาอีกครับ พอหลังจากผมมาเจอ Agel Exo นะครับ ผมลองทานในเดือนแรก รู้สึกว่าหน้ามี ผิวที่ดีขึ้น สิวลดน้อยลง พอทานต่อเนื่องสองเดือนครับ สิวหายไปเลยครับ แล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผม happy มากๆครับกับตัว Exo ครับ ขอบคุณ Exo มากๆเลย
ของเรานะครับ สามารถที่จะช่วยทำให้ผิวพรรณดีขึ้น ใครก็แล้วแต่นะครับที่มีปัญหาเรื่องสิวนะครับ สิวก็สามารถดีขึ้นได้นะครับ จะเห็นว่าสามารถเห็นผลนะครับ โดยใช้ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับ บางคนหนึ่งเดือนสองเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นเลยครับว่าผลิตภัณฑ์เอเจลเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยยอดเยี่ยมมากจริงๆครับ